ในคฤหาสน์เก่า เรื่องราวแฝงไว้เสียงกระซิบกลางคืนความลับซ่อนในใจ ที่ของอดีตเงาพวกเขาทอดมาผ่านทางเดินพวกเขาเร็วเหลือเกิน ปริศนาลึกซึ้งในกำแพงซึมซับเสียงสะท้อนแห่งความเศร้าในความเงียบคืบคลานเอลาก้าวไปข้างหน้าด้วยความกล้าหาญ ค้นหาความจริง หัวใจเธอคือคำตอบ ในเงาของกลางคืนเธอไม่กลัว ด้วยหัวใจที่สว่างใส ความมืดจะหายไปปริศนาและผีความลับและความกลัว เอลลายืนแข็งแกร่ง ทางเดินของเธอชัดเจน
บทที่ 10 เส้นทางแห่งวิญญาณ หลังจากค้นพบหนังสือเวทมนต์ของเลดี้แคทเธอรีนเอลล่ารู้สึกถึงความหวังและความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นเธอรู้ว่านี่เป็นเครื่องมือสำคัญในการปลดปล่อยวิญญาณที่ยังคงถูกขังอยู่ในคฤหาสน์วอลเตอร์สันเธอพักผ่อนและรวบรวมพลังงานในคืนนั้นเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้ากับความลับที่ยังซ่อนอยู่ เช้าวันรุ่งขึ้นเอลล่าตื่นขึ้นพร้อมกับความตั้งใจที่ชัดเจนในการทำพิธีกรรมเพื่อช่วยเหลือวิญญาณเธอตัดสินใจที่จะเริ่มจากห้องโถงใหญ่ซึ่งเป็นที่ซึ่งเธอรู้สึกถึงพลังงานที่แปลกประหลาดมากที่สุดในคฤหาสน์ เมื่อเธอเดินเข้าไปในห้องโถงใหญ่ความรู้สึกเย็นยะเยือกและบรรยากาศที่หนักหน่วงก็กลับมาครอบงำเอลล่าเดินไปยังกลางห้องและวางหนังสือเวทมนต์ลงบนแท่นหินเธอจุดเทียนและเริ่มท่องคาถาจากหนังสือ ทันใดนั้นพลังงานในห้องก็เริ่มเคลื่อนไหวแสงเทียนเริ่มส่องสว่างขึ้นและเงามืดเริ่มเคลื่อนที่ไปรอบๆเอลล่ารู้สึกถึงวิญญาณที่กำลังตอบสนองต่อคาถาของเธอเธอยังคงท่องคาถาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งวิญญาณของเลดี้แคทเธอรีนปรากฏขึ้นต่อหน้าเธอ เลดี้แคทเธอรีนดูสงบและเต็มไปด้วยความเมตตา ขอบคุณเอลล่าที่เจ้ามีความกล้าหาญและความมุ่งมั่นในการช่วยเหลือครอบครัวของข้า เธอกล่าวด้วยเสียงที่นุ่มนวล แต่ยังมีวิญญาณอื่นๆที่ต้องการความช่วยเหลือเจ้าต้องทำพิธีกรรมต่อไป เอลล่ารู้สึกถึงความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่แต่เธอก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือวิญญาณทั้งหมดที่ยังคงถูกขังอยู่ในคฤหาสน์ เธอถามเลดี้แคทเธอรีนเกี่ยวกับวิญญาณอื่นๆที่เธอต้องช่วยเหลือ เลดี้แคทเธอรีนเล่าให้เอลล่าฟังถึงวิญญาณของเด็กสองคนที่ชื่อว่าโทมัสและแอนนาซึ่งเป็นลูกของลอร์ดเฮนรี่และเลดี้แคทเธอรีนทั้งสองคนถูกขังอยู่ในห้องเด็กของคฤหาสน์และต้องการความช่วยเหลือในการปลดปล่อย เอลล่าตัดสินใจที่จะไปยังห้องเด็กซึ่งอยู่ที่ชั้นสองของคฤหาสน์ขณะที่เธอเดินขึ้นบันไดเธอรู้สึกถึงความเศร้าและความหวาดกลัวที่ครอบงำพื้นที่นั้นเมื่อเธอถึงห้องเด็กเธอพบว่าห้องนี้เต็มไปด้วยของเล่นเก่าและภาพวาดของเด็กๆที่ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดี เอลล่าเดินไปยังกลางห้องและวางหนังสือเวทมนต์ลงบนโต๊ะเธอจุดเทียนและเริ่มท่องคาถาเพื่อปลดปล่อยวิญญาณของโทมัสและแอนนาพลังงานในห้องเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้งและเงามืดก็เริ่มเคลื่อนที่ไปรอบๆทันใดนั้นวิญญาณของโทมัสและแอนนาก็ปรากฏขึ้นพวกเขาดูอ่อนแอและหวาดกลัว ช่วยพวกเราด้วย พวกเราอยากกลับบ้าน แอนนากล่าวด้วยเสียงที่แผ่วเบาเอลล่ารู้สึกถึงความทุกข์ทรมานของพวกเขาและความจำเป็นที่จะต้องทำพิธีกรรมต่อไป เธอยังคงท่องคาถาและพยายามใช้พลังเวทมนต์ในการปลดปล่อยวิญญาณของเด็กๆ พลังงานในห้องเริ่มสงบลงและแสงเทียนก็เริ่มส่องสว่างขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปวิญญาณของโทมัสและแอนนาเริ่มดูสงบและสบายขึ้น ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆโทมัสกล่าวก่อนที่วิญญาณของเขาจะหายไปในแสงสว่างแอนนาก็ยิ้มและกล่าวคำขอบคุณก่อนที่เธอจะตามไปเอลล่ารู้สึกถึงความสำเร็จและความสุขที่สามารถช่วยเหลือวิญญาณของเด็กๆได้ ในตอนท้ายของบทนี้เอลล่ารู้สึกถึงความมั่นใจและความมุ่งมั่นที่เพิ่มขึ้นเธอรู้ว่ายังมีวิญญาณอื่นๆที่ต้องการความช่วยเหลือและยังมีความลับอีกมากมายที่ต้องเปิดเผยในคฤหาสน์วอลเตอร์สันเธอตัดสินใจที่จะพักผ่อนและรวบรวมพลังงานเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการผจญภัยครั้งต่อไป